ผมจะให้เอาออกเลยนะครับดอกไม้ปลอมเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ไหว้เลยนะครับความหมายของการไหว้ของปลอมนะครับถ้าไหว้พระภูมิหรือไหว้เจ้าที่เท่านั้นมักจะได้แต่สิ่งที่มันไม่จีรังหรือว่าได้อะไรที่มันไม่ยั่งยืนนั่นเองส่วนบริเวณที่จะต้องเอาออกคือบริเวณตรงนี้เลยบริเวณวางตรงเจ้าแม่กวนอิมนะครับกรอบรูปตรงนี้เพราะว่าอยู่ในตรงบริเวณตรงมุมฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เราเคารพและบูชาจะไม่ควรไว้ตรงมุมบ้านนะครับผมจำไว้นะครับห้องนอนห้องพระนะครับถ้าคุณปรับดีๆคุณจัดดีๆนะครับส่งผลต่อชีวิตคุณเลย สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับอาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่หน้าบ้านเลยนะครับบ้านเลขที่นี้บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้านะครับสำหรับใครดู อี พี นี้ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับอาจจะมีโชคมีลาภเลขหนึ่งนะครับหมายถึงความเป็นผู้นำถ้ามีเลขหนึ่ง สองตัวหมายถึงว่าผู้นำเนี่ยมีสองคนหรือก็เรียกว่าผู้นำเอาแต่ใจฉะนั้นลักษณะนิสัยบ้านหลังนี้นะครับผมหนึ่ง หนึ่ง สองตัวหมายถึงว่าเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะครับฉะนั้นในเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาเร็วมีเงินเข้ามาเยอะนะครับแล้วในขณะเดียวกันคือมีเงินออกมาเยอะมันหมายถึงว่าขึ้นเร็วลงเร็วแต่โชคดีตรงที่ว่ามีเลขห้าอยู่เลขห้านะครับถ้ามันไปอยู่ในเลขที่บ้านมันคือตัวเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ในขณะเดียวกันหนึ่ง หนึ่ง ห้าเนี่ยรวมกันได้เป็นเจ็ดถ้าเจ็ดในศาสตร์ของอาจารย์เขาเรียกว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นหรือมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยฉะนั้นบ้านหลังนี้คนที่เป็นเจ้าบ้านจะฝันแม่นและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลตัวเลขที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฉะนั้นบ้านหลังนี้เหมาะกับการเป็นหมอดูหรือเกี่ยวกับการช่วยเหลือหรือเกี่ยวกับการเสียสละกู้ภัยช่วยเหลืออะไรอย่างนี้เลขเจ็ดอีกศาสตร์หนึ่งอีกความหมายหมายถึงเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางฉะนั้นเจ้าของบ้านจะต้องเดินทางไกลห่างไกลจากบ้านถึงจะดีนะครับถึงจะรวยไปเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูหน้าบ้านเลยครับว่าจะต้องแก้ยังไงบ้างครับเบื้องต้นนะครับอาจารย์จะแนะนำในเรื่องของต้นไม้ก่อนอันนี้เป็นสุดบริเวณของมุมบ้านตรงนี้เนี่ยเหมาะกับในเรื่องของการค้าการขายอยู่แล้วเพราะทำเลตรงนี้นะครับจะอยู่ติดถนนต้นไม้ที่อาจารย์จะแนะนำนะครับเป็นต้นนางกวักครับผมอ่าอันนี้เป็นต้นนางกวักนะควรจะเป็นต้นนางกวักที่จะส่งเสริมในด้านของกวักเงินกวักทองต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่อาจารย์แนะนำก็เป็นนางกวักเหมือนกันนะครับแต่เป็นกวักมรกตนะครับฉะนั้นนางกวักกับกวักมรกตจะส่งเสริมในด้านของการเรียกการชักจูงนะครับส่วนรองลงมาถ้าถ้าไม่ชอบต้นกวักมรกตหรือไม่ชอบนางกวักนะครับจะใช้ต้นชวนชมแทนนะครับผมส่วนในเรื่องของเครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นร้านเกี่ยวกับร้านค้าร้านขายตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าดีอยู่แล้วนะครับบริเวณหน้าบ้านนะครับพื้นที่ตรงนี้มันต่ำกว่าบ้านนิดนึงฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อคือป่วยบ่อยหรือว่าในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานจะขึ้นก็ไม่ขึ้นหรือเขาเรียกว่าคนอยู่ระดับตอนนี้คือระดับปานกลางนะครับคือไม่ดีและไม่แย่นะครับแต่ถ้าอาจารย์แนะนำก็คืออยากจะทำพื้นให้เท่ากันนะครับถึงจะดี บริเวณประตูรั้วนะครับผมประตูรั้วของอาจารย์เนี่ยถ้าแนะนำในสายของอาจารย์นะครับจะไม่ค่อยติดอะไรเลยหรือว่าถ้าคุณจะทาก็คือให้เป็นสีเข้มประตูควรจะเป็นสีเข้มมากกว่าถึงจะส่งเสริมในหน้าที่ของการงานได้ดีถ้าอาจารย์แนะนำก็คืออยากจะให้ทำป้ายบ้านเลขที่ใหม่นิดนึงนะครับอันนี้มีโอกาสค่อยทำอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านกันเลยครับโอเคครับผมขั้นตอนที่สองนะครับอาจารย์จะมาขออนุญาตก่อนนะครับเมื่อใดที่เราเข้าไปที่บ้านหลังไหนหรือได้มาทำการตั้งศาลใหม่หรือว่าการปรับปรุงบ้านหรือว่าการทำฮวงจุ้ยบ้านใหม่นะครับเคล็ดลับแรกเลยนะครับอาจารย์จะไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับอันนี้ท่านตาท่านยายนะครับและอันนี้เป็นพระภูมิเจ้าที่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแต่งสถานที่บ้านขอให้ครูบาอาจารย์และองค์พระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่โอเคครับสำหรับศาลนะครับอาจารย์แนะนำให้มีกระถางธูปก่อนนะครับจะเป็นวางตรงพระภูมิหรือว่าวางตรงท่านตาท่านยายก็ได้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเมื่อใดที่มีควันนะครับหมายถึงว่ามีทิศทางหรือมีพลังงานหรือมีในเรื่องของการมูการขอนะครับฉะนั้นเมื่อใดที่เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านเราได้เราจะขออะไรเราก็จะสมหวังนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งส่วนท่านตาท่านยายนะครับอันนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะครับผมถูกไหมครับ ผมจะให้เอาออกเลยนะครับดอกไม้ปลอมเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ไหว้เลยนะครับยกเว้นแต่เป็นพวงมาลัยที่เอาไว้คล้องอันนั้นจะแนะนำความหมายของการไหว้ของปลอมนะครับก็ไหว้พระภูมิหรือไหว้เจ้าที่ฉะนั้นมักจะได้แต่สิ่งที่มันไม่จีรังหรือว่าได้อะไรที่มันไม่ยั่งยืนนั่นเองเดี๋ยวมาฝั่งต่อไปนะครับฝั่งต่อไปอาจารย์จะพูดถึงต้นไม้หน่อยตรงนี้มันติดกับประตูนะครับประตูเนี่ยความเชื่อเนี่ยจะเป็นประตูเงินประตูทองจะไม่มีอะไรมาติดขัดบริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณที่เราเข้ามาแล้วควรจะโล่งนะครับแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะบริเวณฝั่งศาลพระภูมิไม่เป็นไรนะครับมันหมายถึงเราจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาอันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาติเยอะเกินไปมีต้นไม้มงคลก็จริงนะครับแต่สถานที่ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดที่ไว้นะครับดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้ไปไว้ที่อื่นให้ตรงนี้มีพลังงานที่ดีขึ้นหน้าทางเข้าจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะครับและการงานเพราะเราต้องออกเดินทางเราต้องผ่านตลอดนับจากตรงนี้นะครับหานับจากตรงเสานี้นะครับให้โล่งไปเลย นะอันนี้ลองดูนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าทำแล้วเห็นผลเลยเปิดทิศให้โล่งเข้าไปแล้วเข้าไปให้โล่งเลยมันจะดูดีนะครับและบ้านนี้ราศีจะเริ่มดีขึ้นเองเดี๋ยวเราไปมูจุดต่อไปกันเลยครับอันนี้เป็นบริเวณจุดที่ลูกค้ามานั่งรอทีนี้ถ้าอาจารย์แนะนำนะครับตรงนี้ถ้าทำได้นะ สามารถขยายออกมาได้เลยนะครับหรือว่าเอาจุดเอาโต๊ะเอาอะไรตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณข้างหน้าทางเข้ามันต้องมีต้นไม้ซ้ายขวาได้ได้นะครับแต่ฝั่งนี้คือไม่ได้ตรงนี้มีต้นไม้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ตรงนี้คือหน้าทางเข้าอยากให้อาจารย์อยากให้โล่งนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยอันนี้ลองปรับดูอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าปรับแล้วเห็นผลเลยที่นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าทำเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องซักผ้าแล้วก็เป็นร้านหมอนวดนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสายมูด้วยนะครับสายมูก็คือมีในเรื่องของการดูดวงด้วยนะครับบริเวณจุดตรงนี้นะครับมีต้นไม้อยู่ผมบอกว่าตรงนี้คือดีมากอันนี้เขาเรียกว่าลิ้นมังกรนะครับแล้วก็อันนี้ต้นนี้ก็ถือตามที่อาจารย์บอกตอนแรกว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่ที่ไว้นะครับอันนี้เรียกกวักมรกตฉะนั้นกวักมรกตอยากจะให้อยู่บริเวณหน้าบ้านหรือว่าหน้าทางเข้าบ้านจะส่งเสริมได้ดีกว่านั่นเองโอเคครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูที่ ห้องพระต่อนะครับว่ามีการต้องปรับอะไรบ้างไหมหรือว่ามีอะไรที่อาจารย์จะแนะนำได้ไหมนะครับตามกันมาเลยครับ โอเคครับและเราก็มาถึงบริเวณหิ้งพระแล้วอาจารย์อาจจะไม่ได้แนะนำอะไรมากนะครับเพราะบริเวณตรงนี้คือวางถูกและดีอยู่แล้วด้วยแต่บริเวณองค์ของพระพิฆเนศอาจจะเป็นในเรื่องของการวางลำดับชั้นให้อาจจะให้ balance กันนิดนึงถามนิดนึงครับเป็นองค์พระแม่อุมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้องค์พระแม่อุมาเนี่ยอาจารย์อยากจะแนะนำให้มีเก้าอี้ไม้หรือว่าเป็นพานสีทองนิดนิดนึงส่วนเรื่องน้ำอาจารย์อยากได้สักอ่าสองแก้วนะครับหรือว่าสามแก้วนะถ้าเป็นไปได้นะอาจารย์จะไม่ได้แนะนำให้ไหว้รวมกันส่วนบริเวณที่จะต้องเอาออกคือบริเวณตรงนี้เลยบริเวณวางตรงเจ้าแม่กวนอิมนะครับกรอบรูปตรงนี้อาจจะอยู่ในทิศทางหรือทำเลที่ยังไม่เหมาะนะครับเพราะว่าอยู่ในตรงบริเวณตรงมุมฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เราเคารพและบูชาจะไม่ควรไว้ตรงมุมบ้านนะครับผมเพราะมันติดกับในเรื่องของคานในด้านบนอาจารย์จะไม่แนะนำเลยแล้วก็ให้เอาออกเลยฉะนั้นอันนี้คือเอาออกให้ไวที่สุดส่วนนาฬิกานะครับนาฬิกาเนี่ยเข้ามาแล้วจะไม่ให้เจอจริงอยู่ที่ว่าคนเราจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลาแต่เมื่อใดที่เราเดินมาแล้วเจอเวลามันหมายถึงว่าคนคนนี้หรือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเวลาเวลานะครับกินอะไรไม่เป็นเวลาเวลาจริงไหม
จริง
<laughs> ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณข้างหลังตรงนี้แนะนำเบื้องต้นเลยนะตรงนี้ที่บ้านหลังนี้นะครับเป็นร้านนวดต้องบอกไว้ก่อนว่าร้านนวดตรงนี้มันติดอยู่กับฝั่งเดียวกันเพราะเรากั้นนะครับฉะนั้นเรื่องม่านนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องแนะนำให้เขาเสียตังค์เลยนะครับ <laughs> ต้องแนะนำให้เสียตังค์จริงๆนะครับควรจะเป็นม่านเข้มปิดบริเวณกระจกให้สนิทเลยหรือถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนม่านอาจารย์ก็แนะนำว่าคุณต้องเปลี่ยนประตูครับผมจะต้องกั้นแยกไปเลยหรือว่าปิดกำแพงปิดทิ้งไปเลยอันนี้จะทำให้การเงินไม่รั่วไหลนะครับมันจะแยกกันอันนี้ระหว่างบ้านของเราอันนั้นระหว่างงานนั่นก็คือเหตุผลที่อาจารย์แนะนำนะครับส่วนบริเวณจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้เป็นร้านเป็นเป็นอันนี้เป็นแยกออกมาเป็นที่ตัดผมบริเวณที่ตัดผมนะครับบริเวณตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าดีอยู่แล้วเพราะว่าบริเวณกระจกคืออยู่ข้างหน้าพอดีฉะนั้นบริเวณที่ตัดผมตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ แต่ไม่เยอะนะเพราะว่าจุดตรงนี้คือจุดที่เราอยู่ในบ้านของเราแหละเพราะฝั่งงานจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฉะนั้นจะจะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่เยอะส่วนบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงนี้มีอ่ามีสระผมเหรอครับผมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ขอพูดนิดนึงตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดที่จะสระผมนะครับถ้าอาจารย์แนะนำนะครับบริเวณข้างหน้าเลยถ้าเป็นไปได้นะบริเวณข้างหน้าเลยนะครับไม่ไม่หันเท้าออกไปหน้าบ้านนะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยหันหัวออกไปทางนู้นทางหน้าบ้านนะครับให้หันเท้าเข้ามาในบ้านจะเริ่มมีคนเข้ามาตลอดลองทำดูว่า ในเรื่องของการเห็นผลนะมันจะไวนิดนึงเดี๋ยวนี้อาจารย์จะปรับให้เบื้องต้นนะครับแต่ไม่ได้เอาออกอากาศนะอันนี้จะปรับปรับตอนหลังนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำให้โอเคครับเดี๋ยวอาจารย์พาเข้าไปที่ห้องครัวก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามมาเลยครับห้องครัวเป็นยังไงบ้าง นะ ห้องครัวต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจารย์ไม่ได้ให้ปรับอะไรมากห้องครัวค่อนข้างจะดีอยู่แล้วถึงพื้นที่จะจำกัดก็จริงแต่ว่าวางได้นะครับผมหรือว่าวางอย่างนี้ได้นะครับแต่ในเรื่องของเก้าอี้นะครับอาจจะยังไม่ใช่บริเวณที่ไว้จุดนี้นะครับเก้าอี้จะไม่ไว้จุดหน้าประตูอันนี้ลองมาไว้ตรงจุดนี้นะครับหรือเปลี่ยนหรือเอาเก้าอี้ออกเลยก็ได้เพราะว่าตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างจำกัดฉะนั้นเก้าอี้หรือว่าการนั่งอะไรอาจจะยังไม่เหมาะถ้าขยับตรงนี้นิดนึงนะครับให้ขยับตู้ตรงนี้นิดนึงให้ชิดเดี๋ยวเราไปในห้องนอนกันเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าห้องนอนแล้วนะอาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนว่าบริเวณหน้าห้องนอนตรงนี้ครับผมมันตรงข้ามกับประตูฉะนั้นเลยนะคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับก็คืออ่าเจ้าของบ้านนั่นเองฉะนั้นเจ้าของบ้านจะเป็นในเรื่องของการปะทะการปะทะอย่างแรกเลยคือเป็นเสาหลักของคนในบ้านหรือว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบสูงมากกว่าคนอื่นบริเวณหน้าห้องตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่ติดกับห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ฉะนั้นบริเวณห้องน้ำเนี่ยอาจารย์จะดูจากตรงไหนนะครับอาจารย์จะดูจากโถส้วมนะครับขออนุญาตนะจากบริเวณโถส้วมจะดูว่าโถส้วมเนี่ยหันไปทิศไหนฉะนั้นโถส้วมเนี่ยหันไปทิศนี้ซึ่งตรงกับเจ้าของบ้านฉะนั้นเจ้าของบ้านจะเจออะไรบ้างนะครับใช้คำว่าจะเจออะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับประตูชนประตูเนี่ยเจอผีครับเจอผีฝันแม่นเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแต่บริเวณที่ติดกับห้องน้ำแล้วก็บริเวณหัวนอนนะครับถ้าหัวนอนมาตรงกับห้องน้ำฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของห้องห้องนี้มักจะเป็นที่ระบายทุกข์ฉะนั้นห้องน้ำหรือโถส้วมเป็นที่ระบายทุกข์เป็นที่ปลดทุกข์ฉะนั้นเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยมักจะเป็นที่ระบายทุกข์ของผู้อื่นเสมอจริงหรือไม่
จริงเลยค่ะ
มักจะมีคนมาปรึกษาหรือว่ามา
ใช่ค่ะมาปรึกษามาพูดคุย
มา มายืมเงินไหม
ยืมเงิน
มีบ้างเห็นไหมครับทุกคนเนี่ยต้องเจอก็จริงครับแม้กระทั่งตัวอาจารย์ก็เจอนะครับแต่คนที่เจอบ่อยที่สุดคือคนที่เป็นอยู่ในสภาวะในทำเลอย่างนี้วันนี้อาจารย์จะพามามูและปรับให้ใหม่กับเจ้าของบ้านอย่างนี้นะครับตอนนี้เรามากันถึงห้องนอนแล้วนะครับมาบุกกันถึงห้องเลยทีเดียวก็ต้องขออนุญาตเจ้าของห้องอีกทีหนึ่งนะครับก็รู้สึกเกรงใจด้วยนิดนึงบริเวณที่อาจารย์บอกต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้และหัวนอนของหัวนอนอยู่ทางนี้ถูกไหมครับ
ใช่
อ่าเห็นไหมตรงกับที่อาจารย์พูดนะครับถ้าหัวนอนอยู่ตรงนี้นะครับผมชีวิตมักจะมีในเรื่องของที่ระบายทุกข์
ระบายทุกข์เล่าความเท็จเล่าความจริงแล้วมีแต่เรื่องอะไรเรื่องราวอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ
นึกภาพออกใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะอืมนั่นคือเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาในชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นบริเวณตรงนี้อาจจะไม่เหมาะกับในเรื่องของการวางพระนะครับผมนะอาจารย์จะให้เอาออกหมดเลยและให้หันหัวนอนใหม่นะครับห้องนี้นะครับผมถูกบังคับถูกบังคับให้หันหัวนอนไปบริเวณตรงนี้เท่านั้นด้วยนะครับเพราะว่าติดกับประตูฉะนั้นจะต้องวางได้แค่บริเวณตรงนี้เท่านั้นนี่ก็คือสิ่งที่มันเลี่ยงไม่ได้นะครับแต่เราสามารถเลี่ยงที่จะเป็นที่ระบายทุกข์หรือว่าห่างจากห้องน้ำได้นะครับส่วนในด้านของโต๊ะทำงานถ้าให้อาจารย์แนะนำไม่มีทางเลือกเหมือนเดิมนะครับอาจจะต้องสลับกลับมาอยู่ตรงนี้แต่นะครับแต่อาจารย์จะให้หันหัวไปทางนี้ถึงฝั่งนี้จะติดห้องน้ำก็จริงแต่ไม่เป็นไรครับผมฉะนั้นตำแหน่งทิศการงานคือตรงไปข้างหน้านะครับก็คือไม่มีปัญหาอะไร
ใช่
ถ้าบ้านข้างบ้านไม่ใช่เป็นบ้านร้างนะเพราะว่าต้องมีข้อแม้อยู่อาจารย์เคยไปดูนะครับบางคนหันหน้าไปทิศอยู่บ้านร้างเลยฉะนั้นการงานไม่ดีแต่บ้านหลังนี้คือมีมีเจ้าของมีคนอยู่
มีเจ้าของอยู่
อ่าฉะนั้นไม่มีปัญหานะครับฉะนั้นย้ายลองปรับเปลี่ยนดูอันนี้คือส่งผลเลยนะครับจำไว้นะครับห้องนอนห้องพระนะครับถ้าคุณปรับดีๆคุณจัดดีๆนะครับส่งผลต่อชีวิตคุณเลยถ้าคุณปรับเสร็จแล้วคุณทำการสวดมนต์ทำการมูนะครับมูดีๆไหว้ดีๆขอดีๆคุณจะได้มีในเรื่องของโชคลาภหรือหน้าที่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานเดี๋ยวเราไปดูบริเวณจุดหลังบ้านกันต่อเลยครับเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับบริเวณตรงนี้นะครับอาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจารย์ค่อนข้างจะชอบนะใช้คำว่าค่อนข้างจะชอบแต่จุดตรงเนี้ยมันขาดอย่างหนึ่งมีธรรมชาติมีทุกอย่างดีนะมันขาดน้ำฉะนั้นถ้ามีโอกาสหรือเป็นไปได้บริเวณจุดนี้น้ำควรจะมีอะไรบัวนะครับควรจะมีน้ำหรือควรจะมีอ่างบัวหรือว่าควรจะทำทำเป็นแอ่งน้ำหรือเป็นบัวอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นธรรมชาติพยายามนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะต้นไม้นะครับอย่าให้เกินหน้าอกให้อยู่บริเวณสายตาหรือว่าเรามองไปได้สำหรับต้นเล็กๆนะถ้าเป็นต้นใหญ่ก็คือไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นต้นแบบนี้คืออย่าให้เกินบริเวณหน้าอกนะครับถ้ามันรกจนเกินไปนะครับเราจะมองไม่เห็นศัตรูศัตรูก็คือพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าสัตว์มีพิษและอย่างอื่นอะไรมันจะเริ่มดีขึ้นเองนะอันนี้ลองปรับได้เลยนะครับเห็นผลนะครับต้นที่ควรปลูกต้นวาสนานะครับบริเวณตรงนี้นะต้นวาสนาต้นต้นมะลิต้นธรณีสารนะครับที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับหรือที่นี่มีสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะฉะนั้นมีต้นธรณีสารก็จะดีลองลงมาเป็นต้นเมตตามหานิยมที่นี่เรามีทั้งร้านค้าร้านขายแล้วก็มีทำเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงด้วยนะครับร้านค้าร้านขายก็ควรจะมีแล้วก็ต้นเฟิร์นข้าหลวงอันนี้ดูจากบริเวณจุดนี้นะครับต้นไม้แต่ละที่แต่ละบ้านจะมีการปลูกหรือวางไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ควรจะมีเฟิร์นข้าหลวงไม่ต้องใหญ่มากนะเป็นเล็กๆเป็นเป็นแบบพิธีและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือต้นตะไคร้นะครับผมต้นตะไคร้เนี่ยก็เป็นต้นไล่ยุงนั่นเองฉะนั้นบ้านหลังนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีจะมียุงเยอะมากกว่าคนอื่นนะครับเพราะมีธรรมชาติเยอะจริงไหมยุงเยอะกว่าบ้านอื่นอีกไหมบริเวณที่อื่นอืม
จริง เพียบ ก็เลยติดมากอะไรติด
เห็นไหม ส่วนต้นนี้ต้นนี้อาจยังไม่ใช่ที่ไว้ต้นนี้เป็นต้นพริกนะครับต้นพริกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนมันเป็นต้นที่ร้อนแรงแล้วก็เป็นต้นธาตุไฟใครก็รู้อยู่แล้วฉะนั้นจะไม่อยู่บริเวณจุดตรงนี้ผมเลยเอาน้ำมาแทนนะให้มีความเย็นให้เกิดตรงนี้ให้มันเย็นแล้วมันดีอยู่แล้วฉะนั้นต้นพริกอาจจะอยู่บริเวณตรงหลังบ้านนั่นเองเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำต้นไม้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมตามกันไปเลยครับเรามาถึงบริเวณจุดมุมของบ้านแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยบางคนเขาก็มองว่าเป็นจุดอับแต่ถ้าเราทำให้มันดีมันเป็นจุดที่เรียกทรัพย์หรือเป็นจุดที่มีในเรื่องของลูกเทวดาหรือในเรื่องของพูดผีวิญญาณแล้วกันฉะนั้นบริเวณจุดตรงนี้มีในเรื่องของพลังงานอยู่ด้วยนะครับฉะนั้นอาจารย์จะให้เอาออกหมดเลยตรงนี้เอาออกหมดเลยนะไม่มีอะไรเลยต้นมงต้นไม้ออกหมดเลยนะครับจะให้ปลูกอยู่ต้นเดียวต้นขนุนต้นขนุนอยู่ท้ายบ้านมันหมายถึงหนุนดวงหนุนงานหนุนเงินดวงไม่ตกชะตาดีปลูกเป็นเคล็ดไม่ต้องเอาต้นใหญ่มาลงนะครับให้ปลูกเป็นเคล็ดแล้วก็ให้ดูแลไปเรื่อยต้นใหญ่แค่ไหนก็ค่อยๆขยับกระถางไปเรื่อยอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงและหนุนดวงหนุนชะตาได้ดีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ได้แนะนำนะครับคุณพันธ์ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับผมยังไงก็รอติดตามผลนะครับสิ่งที่อาจารย์แนะนำแต่สิ่งที่ ตรงกับสิ่งที่คุณพันแจ้งมานี่ก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมีอยู่บริเวณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าอาจารย์ไปดูที่ไหนก็ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับยังไงวันนี้นะครับผมอาจารย์ปฏิญญาก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพันธ์มากๆเลยนะครับที่มีการเชิญชักชวนมาให้นะครับผมอาจารย์ลองปรับลองแก้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ